สวัสดีครับผมพิรักษ์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จักรยานไฟฟ้านะครับ จะพามาดู วิธีการใช้นะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัวกุญแจนะครับ ไขกุญแจเปิดปิดนะครับ นี้จะเป็น แตรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความแรงนะครับ มันปรับได้ 3 ระดับ อันนี้คือระดับที่ 1 น่าจะช้า ระดับที่ 2 อันนี้คือระดับที่ 3 นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับระดับความแรงนะครับ เขาก็จะให้กุญแจแบบนี้มา อันนี้เป็นกุญแจ ไฟฟ้านะครับ อันนี้กุญแจไข นี้แล้วก็กุญแจล็อก ล้อรถนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวหลักๆนี่เห็นไหมฮะ โอเค ลองไขกุญแจนะครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ เปิด อันนี้คือเปิดแล้วติดแล้วนะครับ นี่คือติดแล้วนะครับ เปิดอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ สังเกตเห็นไฟตรงนี้ไหมฮะ สังเกตเห็นไฟตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ จะเปิดอยู่นะมาดูข้างหน้า เนี่ย หมุนแกล็กที่2ก็จะเป็นการเปิดไฟแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเค ปิดนะครับ หรือว่าเราจะไม่ใช้กุญแจก็ได้นะครับ เนี่ย ไม่ใช้กุญแจตัวนี้ไขก็ได้ เราจะใช้กุญแจไฟฟ้าก็ได้นะครับ นะ กด2ครั้งจะเป็นการ เปิดระบบการทำงานนะครับ ของรถ ไปของจักรยานไฟฟ้าเนี่ยนะครับลองดูนะครับ กด2ที เนี่ยไฟก็จะมานะครับแบบนี้ ส่วน ไอ้ตัวนี้ก็ จะปิดระบบนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกรถนะครับ เนี่ยเห็นไหม เปิดสวิตช์ โอเคติด เดี๋ยวจะพามาดูตรง ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จก็อยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ในการใช้งานต่อครั้งนะครับ วิ่งได้ก็จะประมาณ7กิโล 7-8 กิโลนะครับ ในการวิ่งของระยะการวิ่งของจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองบีบแตรดูนะครับ เนี่ยบีบแตรนะฮะ เห็นไหมครับ บีบแตรก็จะดังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองขับดูนะครับทีนี้เฮ้ยมาดูแบตตรงนี้ก่อน อันนี้คือตัวแบตนะครับตัวแบตจะอยู่ ตรงนี้นะครับใช้กุญแจตัวนี้ในการไขนะครับ นี่ เอาทำไมขันไม่ได้วะ ตัวนี้ ตัวนะครับเห็นไหมฮะ แบตก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก น่าจะแพงกับตัวแบตนะคิดว่า ปิดไว้ อ้าวปิดยังไงวะ โอเค ปิดไว้นะครับล็อก โอเคมาดู อีกอันนึง นะครับ นี้สามารถล็อกล้อได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่จะเป็นที่ล็อกล้อนะครับด้านหลัง ไขเข้าไป บิดมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ล้อก็จะล็อก เห็นไหมฮะ ล้อก็จะล็อก ถ้าปลด ปึ๊บ โอเคล้อก็จะหมุนไปได้แบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะมาลองขับดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เปิดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขี่ดูนะครับว่ามันจะแรงไหมนะครับ โอเค เปิดสวิตช์แล้วนะครับไป ผมจะปรับระดับ แรกนะครับ ความเร็วระดับแรกนะ ก็ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ก็โอเค ใช้ไป ตลาดได้นะครับไปเล่นบ้านเพื่อนเล่นบ้านญาติใกล้ๆก็ได้นะแบบนี้ อ้าวระดับที่2นะครับ ก็เร็วกว่าเดิม เร็วกว่าเดิมพอสมควรนะครับ ระดับที่3 <laughs> เร็วกว่าเยอะ ก็ดีกว่าขี่จักรยานนะฮะ สนุกดี โอเคนะครับผมก็ได้ทดสอบ จักรยานไฟฟ้าไปแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับความเร็วก็เร็วพอสมควรนะครับไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ แต่ก็พอไปได้นะครับ ระยะทางก็ ประมาณ 7-8 กิโลนะครับในการวิ่งต่อครั้งหนึ่งแล้วก็ในการชาร์จแบตก็ประมาณ5ชั่วโมงนะครับ ในการใช้งานต่อครั้งนะครับก็คือเปิดสวิตช์แล้วก็บิดแค่นั้นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มาผมก็อาจจะ รีวิวไม่ค่อยเก่งเนาะเพิ่งหัดรีวิวรถอย่างเงี้ยเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปแล้วล่ะครับเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสาธารณะ อำเภอน้ำยืนนะครับก็บรรยากาศดีนะครับแต่ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม โอเคถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม อาจจะแบบ เป็นความรู้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ซื้อจักรยานมาแล้ว ใช้ไม่เป็นหรือว่าไม่รู้ในการใช้งานนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้นะครับว่ามันต้องใช้ยังไง ส่วนการประกอบอันนี้คือเขาประกอบมาจากโรงงานแล้วนะครับ ก็ แค่ขี่ชาร์จแบตแล้วก็ขี่เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับ